ทีมนะครับ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันเคล็ดลับนะครับสามอย่างนะครับในการที่จะทำให้เบาหวานหายขาดได้ จริงๆมีเพื่อนๆหลายคนในเพจนะครับที่จริงๆเขาเป็นเบาหวานอยู่ แล้วเขาตั้งใจว่าเข้ามาในเพจนั่งเฉยๆก็หมอทีมเนี่ยตั้งใจเพื่อจะลดความอ้วนเฉยๆแต่ปรากฏว่าระดับน้ำตาลเขาลดลงจนสามารถลดขนาดยาและบางคนเนี่ยสามารถหยุดยาได้นะครับ นั้นจริงๆแล้วเบาหวานเนี่ยเป็นโรคหนึ่งที่สามารถหายขาดได้ แต่ก่อนที่เราจะรู้ว่าสามเทคนิคเนี่ยคืออะไรต้องรู้ก่อนว่าจริงๆแล้วทำไมเราถึงเป็นเบาหวาน เพราะบางคนเนี่ยที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะไม่ได้เป็นเบาหวาน แต่อนาคตจะเป็นเบาหวานได้ถ้าไม่รู้สาเหตุนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ยเราตัดออกไปนะครับ เพราะว่าเป็นเบาหวานชนิดที่เป็นแต่กำเนิด นั้นตัดออกเราจะไม่พูดถึงเบาหวานประเภทที่หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่หายขาดอยู่แล้ว แต่เบาหวานประเภทที่สองเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมบางอย่าง พฤติกรรมเหล่านั้นก็คือการที่เรารับประทานคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว อย่างเช่นข้าวขาวที่ขัดสีแล้ว แป้งหรือน้ำตาลติดต่อกันเป็นเวลานาน ทำไมต้องติดต่อกันเป็นเวลานานด้วย เพราะว่าอะไรครับ เพราะเวลาเรากินเข้าไปเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อย่างเช่นข้าวไม่ขัดสี ระดับน้ำตาลจะขึ้นช้าๆครับในกระแสเลือด แล้วร่างกายก็ค่อยๆเอาระดับน้ำตาลไปใช้ ทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยมันอยู่ระดับประมาณนี้ ต่ำๆประมาณร้อยกว่าๆตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทานคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวอย่างเช่นข้าวขาวแป้งน้ำตาล น้ำตาลจะพุ่งขึ้นไปทะลุจอเลยครับ สูงขึ้นประมาณสามร้อย สี่ สี่ร้อยเลย ซึ่งสูงประมาณ สามสี่ เท่าของค่าน้ำตาลปกติในกระแสเลือดของคนที่ไม่เป็นเบาหวานนะครับ แล้วก็ทิ่มลงอย่างรวดเร็ว ก็คือถูกนำไปใช้อย่างรวดเร็วโดยการเปลี่ยนเป็น ไขมันนะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าระดับน้ำตาลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปสูง แล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาเนี่ย มันจะทำให้เกิด การสะสมของไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์ แล้วก็การสะสมของน้ำตาลเนี่ยที่ลอยอยู่ในกระแสเลือดเนี่ย ในระดับที่สูงสูงอยู่ตลอดเวลา พอมันลงมาเสร็จปุ๊บเราเริ่มหิวข้าว เที่ยงเรากินอีก น้ำตาลก็ขึ้นอีกแล้วก็ลงมาอีก ดังนั้นการกินข้าวแป้งน้ำตาลเยอะๆของคนไทยเนี่ยจึงทำให้คนไทยมีเบาหวานเพิ่มขึ้นจำนวนมาก บางคนพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นเบาหวานแต่ตัวเองเป็นเบาหวานเพราะว่าการกินข้าวแป้งน้ำตาลนี่แหละ ผมไม่นึกอย่างนี้ครับ ตัวน้ำตาลเนี่ยมันอาจจะเล็กก็จริงครับ แต่เวลามันลอยเข้าไปในในกระแสเลือดนะครับ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยมันจะไปก่อให้เกิดการอักเสบเล็กๆเรื้อรังทุกๆวัน ทุกๆวัน ทุกๆวัน ทุกๆวันนะครับ บางคนจะเรียกไอ้ตัวอักเสบเรื้อรังเนี่ยคือการทำให้เกิด เอ วัน ซี นะครับ ซึ่งเป็นสารหนึ่งเนี่ยที่เราใช้ในการตรวจเบาหวานย้อนหลัง สาม สามเดือน ซึ่ง เอ วัน ซี เนี่ยหรือตัวอื่นๆของเพื่อนๆมันเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันเนี่ยมันเป็นผลจากการที่เรากินข้าวแป้งน้ำตาลทุกมื้อในปริมาณเยอะๆเยอะๆเกินกว่าที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ แล้วผลสุดท้ายก็ทำให้เกิดการดื้ออินซูลินที่ receptor ในเนื้อเยื่อต่างๆตั้งแต่หัวจรดเท้าพอเกิดภาวะดื้ออินซูลินปุ๊บต่อให้เราผลิตอินซูลินเท่าเดิมนะครับ แต่ร่างกายจะนำน้ำตาลไปใช้เนี่ยได้น้อยลงผลสุดท้ายเราจะเป็นเบาหวานนะครับดังนั้นมีคุณโอถามนะคุณโอยุพาวดีถามว่าโรคความดันโลหิตสูงหายขาดไหมหายขาดครับลองไปหาในคลิปดูผมมีคลิปหนึ่งพูดถึงเรื่องว่าการรักษาความดันโลหิตสูงให้หายขาดด้วยเดี๋ยววันนี้เราคุยกันนะว่าสามเคล็ดลับนะที่ผมแบ่งปันเพื่อนๆไปในการลดความอ้วนทำไมถึงทำให้ คนเพื่อนๆหลายหลายท่านนะครับส่งฟีด feedback กลับมาใน inbox ว่าหายเป็นเบาหวานด้วยเพราะว่าหนึ่งครับ ผมบอกว่าให้ลดความอ้วนแบบ low carb low carb คือกินคาร์โบไฮเดรตลดลงมื้อเช้ากินอย่างราชาอันนี้เราต้องใช้พลังงานเยอะมันก็หมดไปมื้อกลางวันกินครึ่งหนึ่งของมื้อเช้าแล้วมื้อเย็นให้ลดคาร์โบไฮเดรตออกหรือตัดคาร์โบไฮเดรตอย่างนั้นในหนึ่งวันจะมีช่วงหนึ่งก็คือหลังหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าเป็นช่วงที่ร่างกายมีคาร์โบไฮเดรตน้อยๆช่วงนั้นนะครับร่างกายพอมีคาร์โบไฮเดรตหรือมีน้ำตาลน้อยๆร่างกายจะมีการทำอยู่หนึ่งอย่างที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วก็คือการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอพวก receptor พวก สาร เนื้อเยื่อในร่างกายต่างๆจะมีช่วงที่พักผ่อนเพราะว่าระดับน้ำตาลมันน้อยแล้วอินซูลินก็ผลิตจากตับอ่อนน้อยลงด้วยครับดังนั้นตับอ่อนได้พักผ่อน เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายได้พักผ่อนทำให้คนที่กิน คาร์โบไฮเดรตน้อยๆในมื้อเย็นเนี่ยลดโอกาสการเป็นเบาหวานค่อนข้างมากนะครับ คุณบอดี้บอกว่าถูกใจมากเลยสำหรับไลฟ์วันนี้กำลังมีน้ำตาลสูงหนึ่งร้อยยี่สิบหกอยู่พอดีเนี่ยครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกเป็นเกณฑ์ตัดของน้ำตาล fasting blood sugar นะครับว่าจะเป็นเบาหวานนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราถ้าถ้าคุณพรทิพย์นะครับฟังไลฟ์นี้นะครับแล้วกินข้าวเช้าเยอะๆข้าวกลางวันครึ่งหนึ่งแล้วข้าวเย็นพยายามตัดคาร์โบไฮเดรตออกไม่เกิน หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับร่างกายจะเริ่มซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเองแล้วผลสุดท้ายเบาหวานเนี่ยจะค่อยๆลดลงจนหายไปนะครับดังนั้นเทคนิคข้อแรกในการลดความอ้วนคือการกิน low carb ในมื้อเย็นนะครับนะครับซึ่งนอกจากลดความอ้วนแล้วยังช่วยป้องกันการเกิดเบาหวานหรือรักษาเบาหวานได้ในอนาคตด้วย สองครับ การออกกำลังกายทำไมการออกกำลังกายถึงช่วยลดน้ำตาลหรือรักษาเบาหวานก็ตรงไปตรงมาครับถ้าเราสามารถออกกำลังกายหรือทำให้ร่างกายกระฉับกระเฉงในตอนเช้ากลางวันหรือเย็นก็ตามนะครับหรือตั้งแต่เช้าเลยร่างกายจะนำพลังงาน นะครับจากข้าวแป้งน้ำตาลตอนเช้าเนี่ยไปใช้ อย่างรวดเร็วที่กล้ามเนื้อที่สมองที่ร่างกายส่วนต่างๆแล้วทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยหายไปจากกระแสเลือด อย่างรวดเร็วพอระดับน้ำตาลหายไปจากกระแสเลือดในรวดเร็วก็ไม่เกิดภาวะดื้ออินซูลินขึ้นในร่างกายครับตรงไปตรงมาคือถ้าเราใช้น้ำตาลหมดอย่างรวดเร็วก็ไม่มีน้ำตาลเหลือในกระแสเลือดไม่มีน้ำตาลเหลือในกระแสเลือดเราก็โอกาสเป็นเบาหวานลดลงครับผมนะ คุณมนัสนันมาทักทายวันนี้นะครับวันนี้เราพูดกันเรื่องเบาหวานนะครับคุณมนัสนันนะดังนั้นเทคนิคข้อที่สามนะก็คือเราต้องไม่เครียดนะครับไม่เครียดก็คืออะไรช่างแม่งมันก็ช่างแม่งมันนะครับผมอาจจะพูดไม่ไม่ค่อยสุภาพนะแต่คำนี้เป็นคำที่จะโดนใจเพื่อนๆทุกคนก็คือช่างมันเถอะ อะไรที่มันที่เราไม่จำเป็นต้องไปเครียดไปใส่ใจก็ช่างมันครับเพราะว่าความเครียดของร่างกายนะมันมีงานวิจัยแล้วว่าคนที่เครียดมากๆจากการทำงานเครียดมากๆเรื่องครอบครัวเครียดมากๆเรื่องหนี้สินเครียดมากๆเรื่องต่างๆนานานะความเครียดสะสมมากๆทุกๆวันทุกๆวันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยผิดปกติดูดซึมอาหารผิดปกตินำน้ำตาลไปใช้ผิดปกติตับอ่อนทำงานผิดปกติแล้วผลสุดท้ายก็เกิดเบาหวานได้นะครับดังนั้นหลักการง่ายๆในการรักษาเบาหวานแล้วก็ป้องกันการเกิดเบาหวานสามอย่างครับอย่างแรกก็คือลดอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวแล้วเปลี่ยนเป็นพวกข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลที่ ยังไม่ขัดสีเป็นน้ำตาล ที่ตกผลึกมาปกติเป็นสีน้ำตาลนะครับนะน้ำตาลแบบหยาบๆหน่อยอันนี้ก็พอทานได้แต่ถ้าดีสุดควรทานจากข้าวไม่ขัดสีอย่างเดียวขนมปังกับน้ำตาลก็ควรเอาออกนะครับเรื่องแรกก็คือ low carb นะครับสองก็คือต้องออกกำลังกายเป็นประจำอย่างน้อยสิบห้านาทีตอนเช้าเพื่อให้ร่างกายเนี่ยนำน้ำตาลไปใช้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่เหลือน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดมากสามนะครับก็คืออย่าเครียดมากครับอย่างน้อยเนี่ยเราสมควรจะต้องพักผ่อน นอนก่อนสี่ทุ่มตื่นเช้ามืดจะดีครับเพราะยังไงตื่นเช้ามืดเราต้องมาออกกำลังกายวันละสิบห้านาทีตอนเช้าอยู่แล้วถ้าเราทำได้ทั้งสามอย่างที่ผมบอกครับโอกาสเป็นเบาหวานจะแทบจะไม่มีเลยแล้วความเชื่อโบราณที่บอกว่าพ่อแม่เป็นเบาหวานแล้วเราจะเป็นเบาหวาน เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะครับเบาหวานชนิดที่สองที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยไม่ใช่เบาหวานที่เกิดจากพันธุกรรมนะ เบาหวานชนิดที่หนึ่งอาจจะเกิดจากพันธุกรรมได้แต่เบาหวานชนิดที่สองที่เราพูดถึงเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมล้วนๆพฤติกรรมการกินพฤติกรรมการออกกำลังกายแล้วก็พฤติกรรมความเครียดหรือก็หรือการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะครับ ทำไมถึงการพักผ่อนถึงจำเป็นนะเพราะว่าเวลาเราพักผ่อนนอนก่อนสามทุ่มอ่านอนก่อนสี่ทุ่มนะครับตื่นเช้ามืดเนี่ย ร่างกายจะสามารถผลิตโกรทฮอร์โมนได้เต็มที่โกรทฮอร์โมนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอดังนั้นช่วยซ่อมแซมตั้งแต่หัวจรดเท้านอกจากป้องกันเบาหวานแล้วยังป้องกันไขมันป้องกันความดันป้องกันโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคเรื้อรังทุกๆโรครวมถึงมะเร็งด้วยนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆทำสามอย่างเนี่ยนอกจากเพื่อนๆจะผอมลงแล้วป้องกันการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆแล้ว เพื่อนๆก็ยังจะแก่ช้าด้วยนะครับและทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่สามารถ รักษาโรคอะไรก็หายขาดได้โดยที่ใช้ยาน้อยที่สุดหรือไม่ใช้ยาเลยนะครับผมนะครับงั้นขอบคุณเพื่อนที่สำหรับการติดตามในเช้าวันนี้นะครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถฝากข้อความไว้ใน inbox ได้เลยนะครับทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับแล้วถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมจะมา แบ่งปันให้ให้ฟังเกี่ยวกับโรคอื่นๆวิธีการรักษารวมถึงโรคมะเร็งนะครับจริงๆก็สามารถรักษาได้นะครับแต่เป็นการรักษาโดยการใช้การผ่าตัดยาแล้วก็การปรับชีวิตนะครับให้ ให้สมดุลก็จะสามารถรักษามะเร็งได้เช่นกันครับ คุณโอบอกว่าควรทานน้ำตาลเท่าไหร่ดีจริงๆน้ำตาลนะครับ ผมใช้คำว่าทานให้น้อยที่สุดก็พอครับ น้ำตาลเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นในร่างกายนะครับฟังผมจะชัดนะครับคุณโอ น้ำตาลเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นในร่างกายไม่จำเป็นต้องกินก็ได้ เพราะว่าเวลาเรากินข้าวข้าวเปลี่ยนเป็นแป้งแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลร่างกายไม่เคยขาดน้ำตาล ดังนั้นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องกินน้ำตาลก็ได้บางคนกินแต่ผักในผักก็มีน้ำตาลซ่อนอยู่นะครับเป็นปริมาณน้ำตาลประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผักนั้นในเนื้อสัตว์ก็มีน้ำตาลอยู่นะครับดังนั้นจริงๆแล้วอาหารทุกอย่างยกเว้นน้ำเปล่าเนี่ยมันมีน้ำตาลแฝงอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องมีน้ำตาลก็ได้น้ำตาลถูกสร้างขึ้นมาบนโลกใบนี้ด้วยเหตุผลหลักๆคือทำให้เรารู้สึกว่ากินแล้วอร่อยขึ้นเท่านั้นเองดังนั้นน้ำตาลเนี่ยไม่กินดีที่สุดครับกินให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ คุณพรนะครับถามว่าลดน้ำหนักส่วนเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลอย่างไรให้ได้ผลภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนครับ อันนี้ผมบอกทางทางลัดที่ที่ไม่ค่อยดีนะครับ คุณพรถามแบบนี้ก็คือหมายหมายความว่าในสองเดือนต้องการลดเดือนละสิบโลเลย แบบนี้เวลาลดแบบนี้นะครับ มันลดได้ครับแต่มันจะได้ทุกครั้งที่เราลดน้ำหนักลงสิบกิโลจะมีกระดูกและกล้ามเนื้อลดลงเก้ากิโลและไขมันลดลงเพียงกิโลเดียวเพราะไขมันมันเบากว่ากล้ามเนื้อไขมันเบากว่าน้ำแล้วไขมันก็เบากว่ากระดูกด้วยถ้าคุณพรอยากจะลดผมแนะนำแบบนี้ครับ ในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรกถ้าคุณพรจะลดเดือนละสิบกิโลเลยให้คุณพรลดตัดคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดในมื้อเย็นก่อน แล้วดูซิว่าตัวเองมีอาการอะไรผิดปกติไหมถ้าไม่ผิดปกติ ให้ตัดคาร์โบไฮเดรตในมื้อกลางวันในสัปดาห์ถัดไป นะดังนั้นมื้อเช้าเนี่ยทานปกติมื้อกลางวันกับมื้อเย็นตัดคาร์โบไฮเดรตอาจจะมีอาการอ่อนเพลียมึนหัวบ้างแต่เป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการที่เราจะ ลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งวิธีนี้ผมไม่ค่อยแนะนำมากนอกจากรีบถ้ารีบด้วยเหตุผลเรื่องความเจ็บป่วยด้วยเหตุผลเรื่องปวดเข่าอะไรก็ตามโอเควิธีนี้ดีแต่ว่าถ้าคุณพรทำแบบผมเนี่ยต้องทำใจหน่อยว่ากล้ามเนื้อจะฝ่อลงด้วยนะครับแล้วก็กระดูกจะลดลงด้วยไปพร้อมกับไขมันที่ลดลงเพื่อให้ได้น้ำหนักลดลงเดือนละสิบกิโลนะครับ คุณบุญญพรบอกว่าดูคุณหมอมาสองเดือนลดไปเก้ากิโลแล้วเนี่ยครับคล้ายๆกันแต่คุณบุญญพรเนี่ยน่าจะค่อยๆลดแบบนี้สองเดือนเก้ากิโลคุณบุญญพรเนี่ยก็จะสามารถลดน้ำหนักของไขมันได้ค่อนข้างดีกว่ากว่าการลดเดือนละสิบกิโลนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับ คุณพรก็ลองลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการก็ตัดข้าวแป้งน้ำตาลในมื้อกลางวันและมื้อเย็นออก ค่อยๆตัดช้าๆนะครับ เพื่อป้องกันอาการหน้ามืดกับอ่อนเพลีย คุณพรก็จะสามารถลดน้ำหนักได้นะครับ เดือนละสิบกิโล คุณมนัสนันถามว่าอยากรู้เรื่องไทรอยด์ค่ะ เป็นโรคไทรอยด์อยู่ แต่เป็นไทรอยด์ปกติทานยาอยู่ อ๋อ ไทรอยด์นี่ส่วนใหญ่เกิดจากความเครียดนะครับ เกิดจากความเครียดบางอย่าง ส่วนใหญ่ก็ต้องลองไปเริ่มออกกำลังกายดูครับ ออกกำลังกายทานผักเยอะๆนะครับ ทานผักเยอะๆ แล้วก็เริ่มฝึกหายหายใจแบบ สี่เจ็ดแปด นะครับ คุณมนัสนันก็ฝึกหายใจแบบ สี่เจ็ดแปด นะครับ ก็ ก็จะช่วยได้คือหายใจเข้า สี่ วินาที กั้นไว้ เจ็ด วินาที แล้วก็ ค่อยๆหายหายใจออกทางปากอีก แปด วินาที ก็จะช่วยให้ ร่างกายค่อยๆฟื้นฟูนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะถามมาใน inbox นะครับ เพราะเรื่องไทรอยด์ค่อนข้างค่อนข้างลึกนิดหนึ่งนะครับ อ๋อ คุณพรบอกว่าที่ต้องการลดเร็วเพราะว่าเริ่มปวดขา ถ้าคุณพรอยากอยากลดเร็วๆก็ทำแบบที่ผมบอกนะครับ ก็ช่วยได้แต่กล้ามเนื้อจะฝ่อนิดหนึ่งนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่าพี่สาวเพิ่งทราบว่าเป็นเบาหวานค่ะ ไปตรวจที่โรงพยาบาลน้ำตาลตอนนี้ สองร้อยสิบแปด ใช้วิธีออกกำลังกายและควบคุมอาหาร เขาไม่ทานยาค่ะ วันนี้ตรวจได้ วันนี้ตรวจได้ เก้าสิบหก แบบนี้จะหายขาดไหมคะ ก็สามารถหายขาดได้ครับ ถ้าเกิดว่าเขา ลดข้าวแป้งน้ำตาลมื้อเย็นไปตลอดชีวิตนะครับ คนที่เป็นเบาหวานแล้วสามารถแม้ว่าจะน้ำตาลกลับมาปกติก็สามารถกลับมาเป็นเบาหวานได้อีก ถ้ากลับไปกินเหมือนเดิม เพราะอะไรครับ เพราะสาเหตุของเบาหวานเกิดจากการกิน ข้าวแป้งน้ำตาลทุกมื้อ ดังนั้นถ้ายังไปกินข้าวแป้งน้ำตาลทุกมื้ออนาคตก็จะกลับมาเป็นเบาหวานได้ครับ โอเคนะครับ งั้นผมขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามหมอทีมนะครับ เสด็จถอสุวรรณ ถ้ามีคำถาม สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์มาได้นะครับ ใน inbox ทั้ง YouTube และ Facebook เลยครับ สวัสดีครับผม